กายท้ายกายสิผ่าแล้วนั่นให้เห็นคนนำ ทอดเนื้อ เนื้อบ่ค่อยดีปานใดดอกเลย ถ่ายไปเด้อ ก็ เบิ่งเตอะ <laughs> คนผ่าบ่ค่อยเซียนปานใด พุ่นน่ะ ผ่านอยู่เนื้อเนื้อ